สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารัต พานุกรรม วันนี้ก็พบกับทุกท่านเช่นเคยวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีเมษในเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2566 นะครับผมก็ เริ่มเปิดไพ่เลย วันนี้ ทำนายพื้นดวงเนี่ยผมก็จะทำนายรวมไปในการเปิดไพ่3ใบอดีตปัจจุบันอนาคตด้วยเลยนะครับผม ก็จะไม่เยินเยอะมาก ไพ่ใบนี้เนี่ยได้ไพ่9ไม้เท้านะครับผมบอกถึงอดีตที่ผ่านมาเมื่อประมาณ5เดือนก่อนส่วนไพ่ใบที่2เราจะทำนายเป็น เดือนมิถุนายนไพ่ใบที่3ก็จะเป็นอนาคตนะครับผม ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงอะไรผมจะบอกว่า9ไม้เท้าแสดงว่าก่อนที่จะถึงเดือนมิถุนายนเนี่ย5เดือนเนี่ย คุณอาจจะเจอกับ ความล้มเหลว ไม่เหมือนกันแต่ละคนนะครับผมความล้มเหลวของแต่ละคนก็อยู่กับทัศนคติของแต่ละคนด้วยบางคนอาจจะเจอกับความล้มเหลวไม่เหมือนกันเช่นบางคนล้มเหลวเล็กๆน้อยๆบางคนอาจจะพยายามแทบตายแต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรดีขึ้นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกันแต่บางคนผมจะบอกว่าภาพนี้คือการพยายามทำซ้ำๆแป๊บหนึ่ง เห็นไหมว่าผู้ชายคนนี้พยายามเลี้ยงไม้เท้าให้มันกลายเป็นรูปเป็นร่างให้มันกลายเป็น เนี่ยเป็นฐานที่เห็นไหมไม้เท้าที่กำลังถูกเลี้ยงขึ้นแต่เลี้ยงเท่าไหร่มันก็ล้มเลี้ยงเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยแล้วชายคนนี้เนี่ย ก็เจ็บตัวด้วยเห็นไหมชายคนนี้มีผ้าพันแผลที่หัวผ้าพันแผลเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นถามว่าที่ผ่านมาอันนี้ยังไม่ได้พูดถึง ปัจจุบันและก็อนาคตที่ผ่านมาแสดงว่าเจอมาเยอะ เมษาพฤษภา แล้วก็มิถุนา มีนากุมภาอะไรเงี้ยแสดงว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แสดงว่าอาจจะเจอกับอุปสรรคเจอกับอะไรต่างๆที่คุณต้องฝ่าฟันแต่บางคนดื้อดึงบางคนดันทุลังซึ่งเป็นลักษณะของราศีเมษอยู่แล้วผมจะว่าราศีเมษเป็นคนดื้อเป็นคนดันทุลังบางคนก็อาจจะปรับตัวได้เพราะว่ามีธรรมะในหัวใจแต่คนที่ปรับตัวได้คนที่รู้จักฟังคนอื่นก็จะเป็นนี่ผมหมายถึงราศีเมษโดยเฉพาะนะ ก็จะสามารถปรับตัวแล้วก็สู้กับสถานการณ์ต่างๆได้โดยอย่างดีแล้วบางคนผมจะบอกว่าราศีเมษอันนี้หลายคนนะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่มีลีลาเล่าร้อน ผมจะว่าลีลาเล่าร้อนไม่ใช่เรื่องของเรื่องบนเตียงอย่างเดียวแต่ว่าเป็นคนมีเสน่ห์ไปที่ไหนคุณจะติดต่องานทำอะไรต่างๆได้อย่างดีและอย่างนึงคือบางทีคุณแทบไม่ต้อง โชว์พาวมากอะแต่ว่าบางทีคนอื่นก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณเองเลยในเรื่องของงานในเรื่องของเงินในเรื่องของความรักในเรื่องของเสน่ห์คุณก็จะมีเขาเรียกว่าหมายถึงว่าตัวเลือกในชีวิตเยอะตามเช่นคนมาแจกขนมจีบในเรื่องต่างๆแสดงว่าคุณมีตัวเลือกเยอะนั่นเองสำหรับราศีเมษ แต่ผมจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเสียเพราะอะไร อันนี้ตลอดชีวิตเลยนะเสียเพราะความดื้อดึงเสียเพราะว่ามั่นใจในตัวเองสูงเกินจึงทำให้ เห็นไหมไอ้แรกไพ่ใบนี้ก็บอกว่าอดีตตลอดชีวิตก็ทายได้อีกเหมือนกัน เจ็บตัวครับเจ็บตัวเห็นไหมมันอยู่สูงเห็นไหมไพ่ใบนี้ก็คือเลี้ยงไม้เท้าได้สูงมากเลยนะไม้เท้าบางอันมันสูงมากด้วยเหมือนชีวิตที่ขึ้นขึ้นลงลง แล้วบางทีขึ้นบางทีมันก็ปรูดเห็นไหมสูงมากด้วยแต่บางทีก็ลงใหม่ไม้เท้ามันร่วงลงมาหมดบางคนอาจจะเจอแบบนี้หรือบางคนถ้าเกิดสมมติว่าดวงดีหน่อยก็ไม่เจอ แต่ผมจะบอกว่าชีวิตของคนเราบางทีมันก็ต้องเจอบ้างที่ร่วงลงหล่นลงมาหมดเพราะความทะเยอทะยานของตัวเองแต่ผมจะบอกว่าถ้าคุณปรับตัว โอนอ่อนไปตาม เขาเรียกว่าสถานการณ์พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสราศีเมษก็จะไม่เจอกับ อุปสรรคสักเท่าไหร่แต่ยังไงชีวิตของเรามันมีขึ้นมีลงมันก็ต้องเจอบ้างแหละ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเมื่อ5 เดือนก่อนผมจะบอกว่าคุณอาจจะเจอกับอุปสรรคพอสมควร อุปสรรคในการที่คุณจะแก้ไข ต้องใช้ความคิดต้องใช้ปัญญาในการแก้ไขแต่ว่า ถ้าคุณดื้อดึงเช่นสมมุติว่ามีแม่มาเตือนคุณมีครูบาอาจารย์มาเตือนคุณมีพ่อมาเตือนคุณมีผู้ใหญ่มาเตือนคุณแล้วคุณไม่ฟังก็อาจจะทำให้คุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับผม แต่ที่ผ่านมาก็หนักหนาพอสมควรเพราะฉะนั้นปรับตัวหน่อยนะครับ จะว่าไพ่ปัจจุบันในช่วงเดือน มิถุนายนเนี่ย เจอกับอะไรผมจะว่าช่วงเนี้ย ผมจะบอกว่าได้ไพ่7ถ้วย7ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะ เป็นไพ่ที่ดีแต่มันหมายถึงการฝันเฟื่องมากเกินไป มันคืออะไรผมจะบอกว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ ในช่วงเดือนมิถุนายนจะบอกว่ามีคนไอ้เรื่องแจกขนมจีบผมพูดแล้วว่าราศีเมษเป็นที่หนึ่ง ในบรรดา12ราศี การแจกขนมจีบบางทีคุณอาจจะคิดว่าราศีตุลราศีเมถุนราศีกุมพวกนี้จะเป็นราศีที่มีเสน่ห์แต่ราศีเมษผมจะบอกว่าบางทีมัน เสน่ห์ในที่นี้เป็นราศีเป็นเสน่ห์แบบเร่าร้อนแบบคล้ายๆเหมือนกับว่ามันต้องออก action ด้วยมันแบบคล้ายๆเหมือนกับว่าบางทีต้อง ถ้าคุณคิดดูเหมือนกับสาวมั่นน่ะ สาวมั่นที่มีเสน่ห์แพรวๆไปที่ไหนมาไหนเหมือนกับคุณเป็นแสงสว่างไปที่ไหนมาไหนเหมือนกับว่าคุณมีพลังในตัวและอย่างหนึ่งคือคนเห็นคุณต้องเหมือนกับถูกสะกดเอาไว้แล้วก็ต้องอยากจะเข้ามาหาคุณแต่มันไม่ใช่เข้ามาหาง่ายๆเพราะตัวคุณเหมือนกับมีพลังในตัว ยากที่จะเข้าถึงเพราะฉะนั้นไพ่วันนี้คือคนแจกขนมจีบแบบ หัวกระไดบ้านไม่แห้งในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ และอย่างหนึ่งไพ่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงไอเดียของคุณจะบรรเจิดคุณจะมีไอเดียอยากทำนู่นอยากทำนี่เต็มไปหมดในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ แล้วอย่างหนึ่งคืออะไรก็คือพอคุณมีไอเดียมันผมจะบอกว่าให้คุณบริหารความคิดอย่าไปคิดอยากทำนู่นทำนี่มากเกินคุณต้องโฟกัส พอคุณโฟกัสทำอะไรต่อเพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงความคิดความไอเดียต่างๆมันจะบรรเจิดไปหมดผมจะบอกว่าราศีเมษเป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะเขาอยากทำอะไรขึ้นมาเขาจะโฟกัสนะนี่คือผมพูดตรงๆเลยแล้วเขาจะดับเครื่องชนแบบหยุดไม่อยู่ถ้าเขาตั้งใจตั้งมั่นที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาจะประสบความสำเร็จเพราะเป็นราศีที่คิดอะไรฝันอะไรแม่นแล้วอย่างหนึ่งคือแม่นในที่นี้คือต้องโฟกัสด้วยแล้วพอเล็งเป้าหมายล็อกเป้าหมายยิงเข้าไปจะไปถึงจุดหมายได้ในที่สุดจะเล็งเป้าหมายร้อยล้านพันล้านไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้าเขาคิดจะทำและถ้าดวงถึงด้วยบุญบารมีถึง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จึงเป็นไพ่ที่ดีมากๆในช่วงเดือนของเดือนมิถุนายนแต่ผมจะบอกว่าบางทีต้องไพ่นี้มันอาจจะจิตใจสเปะสปะอะไรต่างๆมีเป้าหมายเกินเลยมีเป้าหมายที่แบบว่ามันนู่นนี่นั่นมากมายเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นล็อกเป้าหมายให้ดีแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสูง เสน่ห์ก็มีเพียบถ้าคุณอยากจะหาแนวร่วมอยากจะหาคนที่มาช่วยเหลือคุณอยากจะหาคู่ชีวิตที่แท้จริงอะไรต่างๆหาไปเถอะเพราะว่ามีเสน่ห์อยู่ในช่วงที่แห้งแล้งมันอาจจะเป็นช่วงก่อนหน้านั้นหรือว่าช่วงอะไรต่างๆผมไม่รู้แต่ช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีทีเดียวในการที่คุณจะมีเสน่ห์หาคนแนวร่วมหาหรือหาคู่รัก ก็ส่วนไพ่ใบนี้ไพ่ใบสุดท้ายคืออนาคตถัดจากเดือนมิถุนายนจะเจอกับอะไร ผมจะบอกว่า บางคนอาจจะ ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่สำคัญแต่ผมจะว่าบางคนลำบากใจในการตัดสินใจเรื่องนี้มาก มีเรื่องที่ตัดสินใจบางอย่างในชีวิตแต่ผมจะว่าไพ่ใบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกผมจะว่าบางคนตัดสินใจลำบากอย่างเช่นว่า มีเรื่องต้องให้คิดหนัก เครียดมีปัญหาทางสมองสมองในที่นี้ไม่ใช่แบบว่า ต้องผ่าตัดอะไรอย่างนี้นะแต่คนจริงไพ่ใบนี้เกี่ยวกับการผ่าตัดได้ด้วยแต่การผ่าตัดในที่นี้เป็นการผ่าตัดเกี่ยวกับดวงตาการผ่าตัดเกี่ยวกับช่องปาก อะไรประมาณพวกนี้แล้วอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้ให้ระวังเกี่ยวข้องกับคำพูดให้ระวังเกี่ยวข้องกับการคิดโรคเครียด ให้ระวังเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกอะไรได้อีก ทำใจให้โล่งทำใจให้สว่างทำใจให้ ปลอดโปร่งแล้วอย่างหนึ่งคือถ้าใจคุณดีขึ้นเมื่อไหร่ถ้า เลยจากเดือนมิถุนายนใจคุณปลอดโปร่งคุณไม่คิดอะไรมากมายคุณเป็นคนที่แบบว่าทำใจให้คุณบริสุทธิ์ได้แล้วบริสุทธิ์ในที่นี้คืออะไรก็คือใจคุณไม่ได้คิดเครียดอะไรมากมายคุณมีแต่ความสุขมีแต่ความแฮปปี้ทุกๆอย่างมันเหมือนกับเสกหมายถึงว่าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนจิตใจคุณกระจ่างแจ้ง ทุกๆอย่างสำเร็จครับผมพูดตรงๆใบนี้มันเป็นไพ่ไม่ดีนะแต่ผมจะบอกว่าถ้าคุณทำตามผมตรงนี้ที่ผมพูดเนี่ยมันจะไกลให้เลย ทุกๆอย่างงานการทุกอย่างกิจการงานทุกอย่างความรักทุกอย่างจะประสบความสำเร็จในที่สุดเพราะไพ่ใบนี้คือผมจะบอกว่าดวงราศีเมษตั้งแต่เลยเดือน15เมษามาเนี่ยถึง19เมษาเนี่ย ประมาณนั้นนะคือราศีเมษจะเริ่มพุ่งละจากที่เคยมีปัญหาราหูหรือว่าที่เคยไม่ดีมานะแต่ว่า แต่ก่อนไม่ดีนะแต่พอเลย19เมษาประมาณนั้นของ2566เนี่ย เลยมาเลยจากถัดจากประมาณช่วงสงกรานต์มาเนี่ย ก็คือราศีเมษจะเริ่มมีดาวดีดาวพฤหัสเข้ามาและจะเริ่มรุ่งขึ้นเรื่อยๆถึงไพ่มันจะออกไม่ค่อยดีก็เถอะแต่ไพ่เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าถ้าคุณทำจิตใจปลอดโปร่งถ้าคุณมีใจที่สว่างไสวแล้วอย่างหนึ่งคือไม่เครียดพยายามปล่อยวางแล้วก็ตั้งหน้าตั้งงานทำงานไปด้วยเนี่ย จิตใต้สำนึกของคุณจะ สื่อถึงผลที่ดีๆออกมาเพราะไพ่นี้คือไพ่เกี่ยวกับจิตใต้สำนึกคุณต้องโปรแกรมจิตใต้สำนึกว่าคุณเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไรแล้วก็อย่างนึงคือตั้งเป้าหมายให้ดีๆด้วยว่าคุณจะมีเป้าหมายสูงสุดว่าอะไรนะครับผมอันนี้อาจจะฟังดูยากไปหน่อย เช่นว่า คุณมีเงิน คุณจะเอาเงินไปทำอะไร เนี่ยต้องคิดและอย่างหนึ่งคือถ้าคุณคิดว่าเป้าหมายของคุณอาจจะเขียน list มาก็ได้ว่า ถ้าณตรงนี้ ชีวิตณตรงนี้ของฉัน และณชีวิตณตรงหน้าของฉันเนี่ย อีก10 ปีข้างหน้าฉันจะเป็นยังไงไอ้นี่จะยาวไปก็อาจจะสั้นกว่านี้หน่อยว่าชีวิตณตรงนี้ของฉันฉันเป็นยังไงก็เขียนมาและถ้าเกิดภายในอีก5 ปีหรือ2 เดือน3 เดือนอะไรก็เขียนไปข้างหน้าฉันจะเป็นอย่างไรตัวตนข้างหน้าในชีวิตฉันจะเป็นอย่างไร เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมจะบอกสำหรับราศีเมษเพราะไพ่ใบที่3คือการกำหนดจิตใต้สำนึกให้ดีถ้าจิตใต้สำนึกคุณดีทุกๆอย่างคุณดีคุณเคลียร์ได้หมด ทุกๆอย่างก็โอเค นะครับผมและอย่างหนึ่งคือการตัดสินใจครั้งสำคัญก็คือคุณต้องตัดสินใจเลือกได้ว่าคุณจะทำอะไรกันแน่กับชีวิตของคุณมันเป็นโอกาสที่ดีในชีวิตของคุณเข้ามาแล้วสำหรับเลย 15-19 เมษายนที่ความจริงมันผ่านมาแล้วนะแต่ว่ามันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับราศีเมษทั้งหลาย จบไปแล้วสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีเมษในเดือน มิถุนายนพ.ศ. 2566แต่เพียงเท่านี้ ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมหรือ Line OA ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube เป็นลิงก์นะครับผมก็ทักเข้ามาได้ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีผ่านทาง Line OA ก็ ความจริงช่องทางหลักของผมจะเป็น Line tharush256 ช่องทางรองจะเป็น Line OA ก็ดูผ่านทางโทรไลน์ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผม ก็ตอนนี้ผมยังรับทางไลน์ tharush26 อยู่เป็นช่องทางส่วนตัวนะครับผมใครที่ต้องการสั่งซื้อวัตถุมงคลมีวิธีดู2แบบคือลายมือกับไพ่ยิปซีหรือจะดูอย่างไรหนึ่งก็ได้นะครับผมดูผ่านทางโทรไลน์เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่จริงจังคนที่เต็มที่กับปัญหาของคุณไปใครที่ต้องการดูใครที่ต้องการสั่งซื้อวัตถุมงคลไม้พยางนิ้วดำเพชรหน้าทั่ง สะเก็ดดาวหรือว่าวัตถุมงคลไม้หายากไม้อะไรต่างๆที่เป็นไม้มงคลไม้นำโชคแล้วก็เป็นวัตถุทนสิทธิ์อื่นๆที่เกี่ยวกับโชคลาภเมตตา การป้องกันภัยแล้วก็สรรพคุณครอบจักรวาลอื่นๆสามารถส่ง รูปที่ผมเคยลงหรือว่าเป็นรูปที่อยู่ในคลิปต่างๆหรืออะไรต่างๆที่ผมเคยลงไปอยู่ในช็อตหรือว่าอยู่ใน คลิปที่ผมเคยลงไปหรือว่าที่ผมเคยลงรายละเอียดไปเนี่ยถ้าเคยเห็นหรือว่ายังไงหรือสนใจสั่งซื้อวัตถุมงคลต่างๆหรือส่งมาสอบถามให้ผมหาวัตถุมงคลอะไรก็ได้ก็ส่งมาสอบถามได้นะครับผมใน Line OA นะครับผมก็ที่ผม ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างหรือจะส่งมาทาง LINE tharush26 ถ้าต้องการส่วนตัวหรือว่าสั่งซื้อยังไงนะครับผม มีวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานลายมือพี่ซีของตัวเลขที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่ได้แบบ VIP เป็นโค้ชเต็มที่เห็นกันเป็นๆกับแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัดเวลาที่1 ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงาน2แบบลายมือแบบ VIP กับแบบธรรมดานะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งให้ผมเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับผมวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ